อ่ะอุ้ยโอ้โหแรงจัด สวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะก็สู่เกม Dead Cells กันใน part ที่ 7 กันแล้วนะครับผมจูฮูก็ภายใน part นี้นะครับผมต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับซึ่งมีผู้ชมนะครับคอมเมนต์มา1คอมเมนต์นะครับก็คือว่าแนะนำให้ผมนั้นนะครับผมไปฟาร์มของซะก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปสู้กับบอสนะอย่าบอกนะว่าตัวต่อไปเป็นบอสเนี่ยก็คือเขาแนะนำมานะผมว่าให้ผมเล่นสายโล่ใช่ไหมก็ผมเล่นสายโล่เลยนะตอนนี้ก็คือว่าเขาไม่แนะนำให้เล่นสายธนูสักเท่าไหร่นะครับผมเขาบอกว่าตอนนี้ผมน่าจะยังสู้กับไอ้ตัวนั้นน่ะยากอยู่นะผมเพราะว่ามันน่าจะค่อนข้างจะเก่งพอสมควรนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต่อไปผมจะเจออะไรนะผมก็เหมือนจะเป็นการ spoil นิดหน่อยนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรผมขอบคุณมากนะผมสำหรับคำแนะนำนะผมจากท่านผู้ชมทางบ้านนะโอเคตรงนี้ใช่ไหมอาวุธเราก็มีอยู่แค่นี้โอเคงั้นเราก็ใช้เท่าที่มีแล้วกันนะท่านผู้ชมถึงแม้ว่าข้างหน้ามันจะยากเย็นสักแค่ไหนตอนนี้เราก็สู้ไว้ก่อนนะท่านผู้ชมไปเข้าไปเลยฮะเดี๋ยวนะบรรยากาศแบบนี้ผมว่าใช่แน่เลยท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย เจอบอสตัวอะไรในทีนี้ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมีการดูดพลังโอ้โห มาละมาละมันมาละมันเอาใหญ่ละ Hand of the King นี่แน่โดนโดนโดนนี่ปล่อยไปปล่อยไป ฮึบเดี๋ยวก่อนอู้เดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยมันแรงอย่างวะท่านผู้ชมฮึบฮึบฮึบแรงอย่างวะ มันแรงจัดเลยท่านผู้ชมฮะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกินก่อนกินก่อนทานยาก่อนทานยาก่อนนี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอ้ยจุ๊บอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหแรงจัดนะท่านผู้ชมนะฮึบ จุ๊บนี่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 โดนซะนี่แน่นี่ครับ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 โดนซะโดนซะจุ๊บได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จุ๊บหลบก่อนหลบก่อน ฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอ้ยจุ๊บเดี๋ยวโอ้โหจุ๊บหลบก่อนอุ้ยโดนโดนโดนเดี๋ยวท่านผู้ชมนะเดี๋ยวนะ ต้องถอยก่อนต้องถอยก่อนต้องถอยก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวโอ้โหตาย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 อุ้ยเดี๋ยวจะตายเอาจะตายเอานะท่านผู้ชมนะ ฮึบ หิวยาก่อนฮึบนั่นแหละวางไปวางไปฮะ ฮึบนี่แหละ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 โหมันอึดจัดนะท่านผู้ชมฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบมานี่ก่อน อ่ะอุ้ยโอ้โหแรงจัดแรงจัดเลยอะไรวะเนี่ยท่าอะไรต่ออุ้ยอะไรวะเนี่ยโหลงมาเต็มเลยนะท่านผู้ชม เอานี่ไปกิน เอานี่ไปกิน ปุ๊บอุ้ยเกือบล้นเกือบล้นเกือบล้นอุ้ยเดี๋ยวมันแรงจัดไอตัวนี้ elite ซะด้วย เฮ้ยทำไมผมของผมสู้ไม่ได้เลยอ่ะมันตีไม่เข้าเลยท่านผู้ชมอุ้ยโอ้ยโอ้โหเอ้า โอ้โหโหดจริงครับบอสตัวนี้ปลดล็อกคอนเทนต์ใหม่เลยครับผม The Bank นะครับผมอ้าวบอสรัชครับผมโอ้โห เฮ้ยมันเป็นบอสสำคัญแน่เลยผมว่ามันถึงปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างเนี่ย จะว่าไปในส่วนของอาวุธที่เราปลดล็อกก็มีเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชมโอเค ในเมื่อเราสู้ไม่ชนะก็แปลว่าเรายังไม่พร้อมนะที่จะสู้มันเก็บผมเก็บไปเล่นสายโล่ไปก่อนฮะตอนนี้ เดี๋ยวแล้วห้องข้างล่างนี่คืออะไรกันแน่เนี่ยจะเป็นห้องเปลี่ยนชุดนะครับผมในส่วนห้องนี้ ใช่แน่เลย มาช้าจังเลยนะ มานี่สิ ไม่ต้องกังวลไป ฉันสามารถที่จะตัดชุดให้คุณได้นะติดตรงที่ฉันไม่มีในส่วนของบางชุดที่อยู่กับ collector นะ ถ้านายปลดล็อกมาได้ฉันสามารถที่จะตัดให้นายได้นะ อ้าวเปลี่ยนชุดนี่หว่าท่านผู้ชม เฮ้ยเปลี่ยนชุดนี่หว่าอุ้ยเซนต้าท่านผู้ชมเท่เหมือนกันนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ในส่วนของช่วงนี้เนี่ยผมจะเป็นช่วงของการฟาร์มซะยาวๆเลยนะเพราะว่าเราต้องมาเริ่มใหม่นะจึงเป็นสาเหตุที่เราต้องฟาร์มให้เก่งมากขึ้นนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้เราอยู่ใน The Bank นะฮะเดี๋ยวนะอ๋อนี่คือขึ้นลงใช่ไหมโอเคต้องลงไป ทิป ไงต่อเปิดได้ใช่ไหม เดี๋ยวนะต้องค่อยๆเคลียร์ใช่ไหมโอเคมันน่าจะแบบว่าเป็นที่ปั๊มเวลให้เราหรือเปล่า ฮึบเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนฮึบนี่เนี่ยสับไปสับไปนี่อะไรอัปเกรดท่านผู้ชมสวยอัปเกรดไปอัปเกรดเป็นในส่วนของสีแดงครับผมเดี๋ยวข้างล่างนี่มันทำอะไรกันเนี่ยคุยอะไรกันคุยอะไรแล้วมันคุยอะไรกันนะข้างล่างเนี่ยคุยทองเหรอเราฮะคุยเดี๋ยวมันคุยอะไรกันไอ้พวกนี้มันแสบจริงนะท่านผู้ชมนะเนี่ยถอยก่อนถอยก่อนวับมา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 ครับผมสับให้แหลกหมดเลยสับให้แหลกอันนี้ มาดิมาดิครับผมเดี๋ยวตายสวยงามสวยงาม นี่แน่อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยแรงจังวะแรงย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 ังวะเราเดี๋ยวเยอะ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 จังวะท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนได้ไหมฮิวก่อนได้ไหมโอเคฮิวไป เดี๋ยวเยอะจังวะเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชมนี่แน่นี่แน่เดี๋ยวนี่แน่อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหเวลาตายยังมีเอฟเฟกต์อีกนะ นี่แน่นี่แน่ใจเย็นก่อนใจเย็นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นได้ป่ะใจเย็นได้ป่ะเดี๋ยวไอตัวทองอะไรวะเนี่ย อะไรโอ้โหมากมายหลายอย่างนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวก่อนใจเย็นได้ป่ะ นี่แน่นี่แน่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันไม่ธรรมดาแล้วไอ้พวกนี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหตาย
1 hour later.
โอ้โหกว่าผมแบบว่าจะผ่านไปตรงนี้ได้บอกเลยว่ายากจัดนะท่านผู้ชมเรียประชิด ได้อยู่ได้อยู่อันนี้น่าจะดีกว่านะฮะน่าจะดีกว่านะ <laughs> น่าจะนะท่านผู้ชมนะก็ผมไม่รู้นะผมใครที่แนะนำอาวุธก็สามารถแนะนำกันได้นะผมผ่านทางใต้คอมเมนต์เลยนะครับตอนนี้เลือดเราอยู่ที่ 17,000 นะท่านผู้ชมก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะมาดูกันว่าเราจะไฟชนะหรือเปล่านะมาลุยกันเลยฮะท่านผู้ชม มาผม มาไอ Hand of King ใช่ไหม The Hand of King มาเจอกันอีกรอบสิ ดูนี่มันทำอะไรได้บ้างรอบนี้มันทำอะไรเราได้บ้าง ท้าทุงท้าทายนะเราอะชึบแม่โดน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 โอ้โหตีแม่ไม่เข้าแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แน่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจนะเจนะเจนะฮะท่านผู้ชมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยโดนโดนปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโดนไถโดนไถไถหล่นนะท่านผู้ชมไถหล่นไถหล่นเดี๋ยวนะเจนะเจชึบ ชึบโดนโดนโดนซะโดนซะโดนซะเดี๋ยวนะโอ้โหโดนไถอีกแล้วไถอีกแล้วเหรอไถตลอดอะเราอะฮะไถชอบไถจริงเลยนะเราอะปึ๊บ อุ้ยอะไรวะน่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นนั่นไงว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วนี่แน่กระเด็นไปซะกระเด็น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 ไปซะนะน้องนะยังไงยังไงฮะเดี๋ยวมันเป็นบอส elite ด้วยตัวนี้ เจ๊นะท่านผู้ชมนี่แนวนี่ไปกินแล้วกันนี่ไปกินแล้วกันนะน้องนะนี่ไปกินยิงไปยิงไปพวก นี่แน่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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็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 นก่อน ตันไปตันไปตันตันตันเดี๋ยวโอ้โหมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเวรกรรมแล้วท่านผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะมีท่าแบบนี้ด้วยวะเนี่ย จึ๊บเดี๋ยวเวรกรรมละเวรกรรมละยากนะท่านผู้ชมฮึบนี่แน่นี่แน่ผมก็ฟาร์มของมาสมควรนะแต่ก็ทำไมยังสู้ยากอยู่วะท่านผู้ชมนะก็ยังสู้ยากอยู่ดีนะผมไปนะไปนะยังไงฮึบหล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 บยังไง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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ้ยอะไรวะนะอะไรวะนะผู้ชมนี่แน่โดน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  โดนซะเองอะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ต้องจับจังหวะไว้นะผู้ชมนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังโดนยังโดน ฮึบหนีก่อน ฮึบฮึบนี่แน่นี่แน่เนี่ยนี่แน่โดนซะ ยังไงยังไงฮึบฮึบหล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 บโอเคกะจังหวะไว้นะผู้ชมนะฮึบอุ้ยเดี๋ยวโอ้โหระยะตีมันไกลเกินไกลเกินไกลเกินเลยไงฮะไกลจัดนะฮะ ฮึบหลบก่อนหลบก่อน ฮึบยังไงยังไง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะจุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยว ถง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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็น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 โอ้โหเอาอีกแล้ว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 ฮึบโอ้โหไม่ถนัดเลยวันผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะค่อยๆสู้ไปค่อยๆสู้ไปใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนมายังไงฮึบ ฮึบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะฮึบนี่แน่เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ไหววะไม่ไหววันผู้ชมไม่ไหวเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ฮึบนั่นโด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 นเดี๋ยวเดี๋ยวนะเวรกรรมเวรกรรมเวรกรรมไม่ค่อยได้ใช้โล่เลยเอาจริงจะว่าไปนะท่านผู้ชม มายังไงยังไงฮะยังไงยังไงอุ้ยเดี๋ยวเวรกรรมละเฮ้ยอะไรวะน่ะอะไรอีกวะน่ะอุ้ยอะไรวะน่ะท่านผู้ชมอุ้ยเดี๋ยวเวรกรรมละเวรกรรมละ อุ้ยเดี๋ยวมันใช้โล่มันใช้ธงมันใช้ธงนะท่านผู้ชมนะอุ้ยเดี๋ยว โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้โหเลือดเยอะขนาดนี้ยังไม่พอยังไม่เพียงพอแน่ ยังจะไม่เพียงพออีกเหรอวะเนี่ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้เดี๋ยว เจ็บจัดเจ็บจัดโอ้โหตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย ยังไงเดี๋ยวโดนซะโดนซะ โดนซะจุ๊บอุ้ยเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวท่านผู้ชมต้องใจเย็นก่อนต้องใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนนะท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยว โดนโอ้ตาย โอ้โหอึดจัดเลยนะฮะเหมือนอาวุธเราจะกากด้วยเลยนะ
2 hours later.
ผมก็รอดมาจนถึงบอสตัวที่เราต้องการที่จะชำระแค้นของเรานะท่านผู้ชมมาทำการซื้อของก่อนนะครับตอนนี้โอเคผมอัพเป็นนี่เลยฮะ oil sword นะผมไป อัพไป oilet อะ oilet sword อะดูดิมันดีป่าวะ น่าจะดีอยู่ป่ะโอ้โห สู้ Nutcracker ผมไม่ได้เลย <laughs> สู้ Nutcracker ผมไม่ได้เลยว่ะงั้นใช้ Nutcracker ไปก่อนละกันนี่คือเป็นในส่วนของการอัพเพื่อให้แบบว่า object ที่เราเจอนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นเงินนะท่านผู้ชมมากดไปแล้วครับผมไป เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนโอเคจะเปลี่ยนดีไหม <laughs> จะเปลี่ยนดีไหมไม่เปลี่ยนนะท่านผู้ชมดูจาก damage นะผมน่าจะโอ้โหต่างกันมากเลยแหละผมว่าแล้วก็เดี๋ยว up ก่อน up ก่อน โอเคทำการ up นี่เลย up มาแล้วก็ up อีก แล้วก็โอ้โหอยากจะ up อีกอยู่นะจะว่าไปเฮ้ยมันเป็น modify นี่หว่าไม่ใช่ up นะฮะโอเคทำการ modify ในส่วนของ ป้อมธนูของเราไปนะผมแล้วก็โล่ด้วย มา วัดกันอีกสักตั้ง มาดิ รอบนี้ยังไง ยังไงดียังไงดีอ้าวท้าทายท้าทายเรา ชึบนี่แน่โดนโดนโดนนี่แน่อุ้ยเดี๋ยวอุ้ย damage เราได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่ได้อยู่อุ้ยโอ้โหโดนผลักอีกแล้วผลักอีกแล้วผลักอีกแล้วชอบเล่นผลักตลอดเลยเราอะนี่แน่ติดไปนะน้องนะ นี่แน่นี่แน่โดนซะโดนโดนชุบแฮอุ้ยโอ้โหโดนผลักอีกแล้วท่านผู้ชมโดนผลักตลอดเลยอะจะว่าไป ฮึบฮึบ อุ้ยเดี๋ยวโดนผลักโดนผลักเลยก่อนเจนก่อนเจนก่อนฮึบฮึบแฮเดี๋ยวก่อนเจนได้ปะเจนก่อนได้ปะเจนก่อนได้ปะฮะเราฮะ ชุบแฮเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่มานี่ยังไง นี่แน่โอ้โห parry ไม่โดนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยอะไรวะน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไงเอาลูกกระจอกมาจริงด้วยเอาลูกกระจอกมาจริงด้วยเดี๋ยวโอ้โหผมเวรกรรมละโหเวรกรรมละท่านผู้ชมนี่แน่โดนโดนไอ้ลูกกระจอกข้างหลายลูกกระจอกข้างหลายตายซะเดี๋ยวเดี๋ยวนะท่านผู้ชมผมต้องรีบฆ่าลูกกระจอกมันก่อนงั้นเดี๋ยวมันเป็นพิษภัยกับเราแน่นอนท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยังไงยังไงเดี๋ยวนะนี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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 อุ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหมันลงมาแล้วมันลงมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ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 เจนนะเจนนะอุ้ยเดี๋ยวนะเกือบโดนเกือบโดนฮึบ ฮึบฮึบนี่แน่นี่แน่โดนซะอุ้ยเดี๋ยวนะจมหิวก่อนหิวก่อนหิวดิหิวดิโอ้โหทำไมไม่หิววะหิวดิโอ้โหหิวก่อนไม่ได้ไม่ได้งั้นเดี๋ยวตายนะท่านผู้ชมนะปึ๊บปึ๊บหลบก่อนหลบก่อนเอาไอ้นี่ก่อนดิโอ้โหไอ้ มันจริงๆเลยเนี่ยน่ารำคาญจริงๆนะท่านผู้ชมนะฮึบ ติดไฟติดไฟติดไฟสวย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 โอ้โหมันยังดันโดนอีกเหรอเนี่ย อันนี้คือมันติดกลับเลยนะแต่ว่ามันยังดันโดนอยู่นะโอ้โห แรงจัดแรงจัด อะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวโอ้โหตายจะตายท่านผู้ชมไปนะคือผมต้อง หิวดิโอ้โหตาย ท่านผู้ชมเราต้องวนว่ายตายเกิดกันอีกสักกี่รอบกันเชียวถึงจะชนะไอ้บอสตัวนี้มันแข็งแกร่งจริงๆนะท่านผู้ชมนะ โอเคก็สำหรับ part นี้นะผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวผมจะไปเสริมแกร่งให้ตัวเองแกร่งกว่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าผมยังไงก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมที่สำคัญนะกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับไปนะครับบ๊ายบาย